บายดีเนาะ พี่ๆ น้องภายในและต่างประเทศเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวคำ Channel พี่น้อง มื้อนี้บ่าวคำอยู่ที่แคมป์ของพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ว่าเป็นจุดเศรษฐกิจเนาะ ที่ว่าสร้างรายรับเข้าประเทศ ซึ่งมีประวัติความเป็นมายาวนานเนาะ ส่วนทางหน้าพุ้นก็สิแม่นว่าไปทางน้ำพุพี่น้องเอ้ย ไปทางน้ำพุหรือว่าตลาดเก่าเนาะ ไปทางพุ้น ส่วนทางขวามือพี่ก็สิเป็นทางด้าน ตม. เนาะพี่น้องเนาะ ด้าน ตม. บ้านบ่าวคำสิแม่นว่าตรงข้ามเนาะ ตรงข้ามกับจังหวัดนครพนมพี่น้องเอ้ย ภาพคือสิเป็นจังหวัดนครพนมเนาะ นี้มีโอกาสพาพี่พาน้องมาเปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยเนาะ อากาศเย็นสบายพี่น้อง <coughs> ทางหน้าสิเป็นเฮือสำราญเนาะ แต่ละมื้อเพิ่นก็สิล่องตามสายแม่น้ำของพี่น้อง ภาพก็อาจสิบ่แจ้งเด้อพี่น้อง ขออภัยเด้อ เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยเนาะ อากาศในยามค่ำคืน เมืองท่าแขก แขวงคำม่วนเนาะ อันนี้เป็นโฮงแฮมริเวอเรียเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ตรงข้าง อยู่ด้าน ตม. ส่วนไปทางหน้าพุ้นก็สิเป็นโรงแรมสี่ชั้นเนาะ ที่ว่าเปิดมายาวนานเนาะ นี่มีโอกาสพาพี่พาน้องมาเปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยเนาะ บรรยากาศยามค่ำคืน อากาศเย็นสบายพี่น้อง ไปทางหน้าพุ้นก็แม่นว่าຮ້ານຄ້າ ຮ້ານຂາຍ ຮ້ານກິນດື່ມຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າເປັນຈຸດສູນລວມທີ່ວ່າຄົນມັກມາຫຼິ້ນມາທ່ຽວຍາມຄ່ຳຄືນເນາະ. ມີຮ້ານກິນດື່ມ ຮ້ານອາຫານຫຼາຍ ແລ້ວກໍແຂກຕ່າງປະເທດກໍມາທ່ຽວຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ແຂກຕ່າງປະເທດເນາະ ມາຫຼາຍ. ອັນນີ້ກໍເປັນອີກຈຸດໜຶ່ງທີ່ສ້າງລາຍຮັບເຂົ້າປະເທດເນາະ. ບັນຍາກາດຍາມຄ່ຳຄືນ. ໄລຟ໌ສົດກໍຊິປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກພີ່ຝາກນ້ອງເຂົ້າໄປຕິດຕາມທາງຊ່ອງຢູທູບເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ນອນຫຼັບຝັນດີເໝິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ບາຍບາຍ.